โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปนอนในบ้านหลังนั้นก่อนนะครับผม โอ้ ไม่ไหวเลย ไอเส้นสีฟ้าๆนี่ขึ้นมาอีกแล้วครับผม ขึ้นมาตอนไหนแหลกตอนนั้นครับผม นี่ เป็นไง ปึ๊บบินเลย ไม่รอแล้ว วันนี้เราจะมาสร้างให้เสร็จเลยนะครับผม สร้างหลังคา นี่ ฝากกดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับผม ว้าว นี่ ไง แล้วก็ยาวไปเลยครับผม เอาละ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าจะไม่มีคลิปให้ดูนะ มีให้ดูแบบไม่ขาดสายนะครับผม นี่ ยาวไปเลย เอาละ ฮะ <laughs> โอ้ตกใจครับผมเห็นไอ้อันนั้นไหมผมคิดว่าแต่ creeper ผมว่าผมปรับเป็นแบบ monster ไม่เกิดไว้แล้วนะ ผมอยากแบบ ปรับให้ monster เกิดได้นะครับผมแต่ว่าผมไม่ชอบ slime อะครับผมมันกระโดดไปทั่ว ถ้ากระโดดเข้าฟาร์มข้าวนั่นคือเละเลยนะครับผม ไอ้สีฟ้าขึ้นมาอีกแล้วครับผม โอเค ต่อไปครับผม แล้วก็ แทนกระจกไปครับผมกระจกไม่น่าได้ใช้แล้วใน part นี้ถ้าผมไม่มือบอลทำแตกนะ โอเคเราก็จะ ใส่ไปเลยครับผม อย่าโอ้เกือบทุบ ไปโดนกระจก โอเค เฮ้ย โอ้ไม่น่าพูดเลยได้ใช้เองเลยกระจก แล้วไม้นี้ก็ไม่น่าได้ใช้แล้วครับผม นี่ เฮ้ออีกแล้วต้องได้ใช้ ไม่น่าพูดเลย นี่อันนี้ไม่น่าได้ใช้แน่ละ นี่ครับผม โอเค นี่ครับผม ต่อไปเราก็จะไปตกแต่งภายในนะครับผม โอเค นี่ครับผม อันนี้ก็จะใส่เป็นไฟไปเลยครับผมทุกขั้นใส่ไปเลย เนี่ย เสียงอะไรอีกแล้ว นี่ครับผมใส่ไปเลย ปึ๊บ โอเคครับผม เอาละ ทีนี้เราก็มาตกแต่งภายนอกกันครับ พรั่วพรั่วอยู่ในน้ำนี่ 3 1 2 โอเค เอา ดินครับผม เค เอาล่ะ นี่ แล้วคราวนี้ก็เอา อะไรดีมาปลูก เอาต้นไม้มาปลูกดีไหมไม่เอาไม่เอา เอาเป็นต้นไผ่แล้วกันครับผม ต้นไผ่ ดอกไม้อะ ดอกไม้ ดอกไม้ เป็นดอกไม้ นี่ครับผม ปึ๊บ ชึบ แล้วก็ ปึ๊บ เอาเท่านี้ก่อนครับ ต้นไผ่ก็จะ นี่ไปเลยครับผม นี่ ดอกไม้ก็ โอเคเดี๋ยวเราปุ๋ยก่อน ชึบ นี่เป็นไง แล้วทางนี้เราก็จะเอาเป็นนี่ครับผมน้ำอยู่ไหนวะอ๋อนี่ น้ำกับดิน อยู่ไหน อ๋อ เอามาแทนกุหลาบดีกว่ากุหลาบผมไม่น่าได้ปลูก เฮ้ยเอากุหลาบมา ผมว่าผมได้ปลูก กุหลาบอยู่ไหน มาลด โอเคเราก็ใส่น้ำลงไปเลยนะครับผม ชึบ แล้วคราวนี้ก็ ทางด้านนี้เราจะ ชึบ ทำเป็นฟาร์มน้อยๆของเรานะครับ ชึบ นี่ เอ้ยฟ้าขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็เป็น 1 2นี่ครับผม เท่านี้เราก็ปลูกเป็น ข้าวก่อนเลยครับผม เดี๋ยวฝั่งนี้ค่อยมา เอาดอกไม้ไปประดับตกแต่ง หลังบ้านก่อนครับผมนี่ครับผม ปลูกไปเลยครับผม ดอกนี้ก็ปลูกไปเลย ปลูกไปเรื่อยๆเลย เอ้า นี่ ไม่ดิ นี่ เอ้าวัวเข้าบ้านเฉย ดอกกุหลาบครับผม ปลูกไปเลย เอ้า โอ้ย ไม่น่าเลย โอเคครับผม เราก็จะเอา แครอท เอามันฝรั่งออกมา แล้วก็ปลูกเลยครับผม มันฝรั่ง แครอทก็ปลูกไปเลยครับผม นี่ เราก็จะมีสวนเล็กๆ อยู่ หลังบ้านเราแล้วนะครับผม โอเค เราจะทำอะไรต่อ เดี๋ยวเอาของเก็บก่อนครับผม มันรกตัวแล้วนะครับผม แล้วเราก็ เอาเป็นกล่องนี้ กับกล่องนี้ แล้วก็ไม้ เก้าอี้เป็นเก้าอี้นี้ ไม่ใช่เก้าอี้ดิบันได แล้วก็สแลบ เป็นแบบเดียวกันเลยครับผม โอเค แล้วก็เอากล่อง วางไว้ตรงนี้เลย นี่เป็นไง แล้วก็ เดี๋ยวนะ ชึบ เป็น แบบ เดี๋ยว แบบนี้ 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 โอเคครับ แล้วก็เอากล่องวาง แบบนี้แล้วก็ นี่น่าจะเปิดได้ เฮ้ย อันนี้เปิดได้ แต่นี่เปิดไม่ได้ครับผม นี่เปิดได้ยัง โอเค เปิดได้แล้ว ว้าว โอเค เดี๋ยวผมพาทัวร์ก่อนนะครับผม พอเดินเข้ามาจุดเกิดก็คือตรงบ้านหลังนี้ครับผม นี่ในบ้าน ก็จะมีประมาณนี้ นี่ อันนี้ในบ้านนะครับผม นอกบ้าน นี่คอกวัว ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาฟางมาวางไว้ให้ นี่ก็ฟาร์มคุงฟาร์มข้าวนะครับผม นี่ ฟาร์มคงฟาร์มข้าว โอ้ นี่ครับผม เปิดไปก็จะเป็นน้ำครับผม ฟาร์มคงฟาร์มข้าว เดินมาทางนี้ก็จะเป็น น้ำร้อนนะครับผม นี่น้ำร้อนครับผม นี่น้ำร้อน ดำผุดดำว่าย นี่มีต้นพงต้นไผ่ ต้นมงต้นไม้ มีที่นั่งให้ด้วยครับผม แต่นั่งไม่ได้ เอ้า แต่นั่งไม่ได้ นี่มีที่นุ่งที่นั่ง แต่นั่งไม่ได้ครับผม แล้วก็สุดท้ายก็นี่ครับผมบ้านหลังนี้ สมมติเดินเข้ามาในประตูนะ ฟ้าบ นี่ครับ ประตูครับ พูดถึงประตู นี่ครับ ปึ๊บ เอาแบบนี้แหละ ปึ๊บ นี่ครับผม เข้ามาเปิดประตู แล้วขึ้นมา นี่ครับผม ออกประตู ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผม โอเค มีคลิปให้ดูยาวๆแล้วนะครับผม นี่ ไง ดาวเดือนสวย เอาละ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสร้างต่อนะ ผมจะเตรียมสถานที่ไว้สร้างต่ออยู่ โอเคครับ บาย สำหรับคลิปนี้ก็ บายครับผม